ป๊าดพี่น้องรถไปงามเด้อบอส บอส บอส โอ้ย เอิ้นก็บ่ได้ยิน
อย่าง อะไรอ่ะ
มาเบิ้งรถผู้ใดมางามเดี๋ยวนี้มาจอด
รถไฟรถลูกค้าจีฉันกำลังแจกงานวันเกิดอยู่
คือสิว่าไปเห็นเอฟ
มาเบิ้งมาเบิ้งกันหน่อย
ซี
เอฟ ซี มาแล้วบอก
มาเร็วมาเร็วมาตาก ตาก มาจากต่างประเทศ
หรอ
ป้าดเป็นขี่รถมาเลยนะ
รถใคร
ไม่ใส่
ป้าดรถไฟแดงอหย่างนี่ ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งรถหรูใครนี่
เอฟ ซี เอฟ ซีมาจากต่างประเทศ
โอ้ เอฟ ซี
เนี่ย
มาเซอร์ไพรส์เหรอ
ไปหาเพื่อนเนี่ยนั่นผู้ฟังครับ
เดี๋ยวกูพงกูก่อน ป้าด เอฟ ซี เอาใส่ขึ้นสีด้วยแท้ มาดามตี
มาดามมาดามมาแต่แอฟริกา
ไอ้หลบหน่อยค่ะจะออก
วาย
จะออกรถ
วายผู้ใด
หลบหน่อยค่ะจะออกรถ
วายนี่เหรอรถใหม่นะ
ใช่ค่ะ
ป้าดรถใหม่น้องโกกี วายผู้ใดสันดอกน้องโกกี ป้ายแดงเลยเหรอ
ไฟแดงค่ะ
ป้าด รถสปอร์ตเนาะสาวสปอร์ต
สาวสปอร์ต บีบแต่ให้หน่อยค่ะ
ไหนดูซิ อุ้ยตื่นเต้นจังแล้วนะรถหรู รถหรูที่สุดในชีวิตนั่งได้กี่คนเนี่ย
ป๊า ด
นั่งได้สี่คน
นั่งเราได้สี่เลยโอ๊ย ป๊าด
นั่นเราได้สี
เอาคือเย็นแท้
เป็นคนที่ร้อนไง
ว้ารถหรูดีมาก
เอาเอากินสีขึ้นแน่
สิ้นสิ้นวะนะ
รถใหม่ของน้องโกกีนะครับทุกคนออกได้กี่วันแล้วนี่
เมื่อวาน
เมื่อวานเมื่อวานนี้พี่ชายไม่ได้อยู่ไม่ได้แบบข่อยบ่ได้อยู่น้ำพะวาน
เราไม่ได้
ข่อยอันไปจังหวัดระยอง ใหม่เอี่ยมเลยอ่ะ
ใหม่เอี่ยมมาก
โอ้ยเขามีอันนี้ด้วย
ซันรูเบล
ป๊า
แต่เปิดหลังคาไม่ได้นะ
ด
ไหนดูสิ
เอ้ยเลิศ ถอยหลังนิดนึงผู้ใดขี่คือขาสั่นไปสู
ใช่นี่แหละ
เมื่อกี้ก็ขาด
ไปไหน
มือปรับไง
สุดไปเออ
ไปอีกไปอีก
ได้แล้ว รถใหม่ของน้องโกกีนะครับป๊าด อันนี้อะไรเบนเขาเรียกเบนอะไรเบนซีอะไร
เป็น ซี โอ อี สามร้อยคูเป้
ซี ซียูสารคูเปี้ยดูข้างหลังสิ
หาเป็นตะนอนมาก
อืม เบาะแดงเนาะ
บอแดง
หรือว่ารถใครสะดอกว่ากำลังเตรียมงานวันเกิดอยู่พ้นคิดไม่ไอเบิ้งพี่น้อง แสดงความยินดีกับน้องโกกีด้วยนะครับรถคันใหม่ขอให้ขับขี่ปลอดภัยมันๆปังๆขนเงินขนทองขนผู้ชายเยอะๆเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ขอบคุณค่ะ
สาธุ
ไม่ สี่ปีที่แล้วยังเป็นรถมอเตอร์ไซค์อยู่ไงตอนนี้มา
สี่ปีที่แล้วใช่
พี่ชายก็ยังเซอร์ไพรส์
สี่ปีที่แล้วสปูปีก่อนไหมคะ
พี่ร้อนมาก
สี่ปีที่แล้วสกูปี้ย้อนกลับไปดูคลิปเดิมได้เดี๋ยว
ใช่
เอฟ ซี ก็ตัดเดี๋ยวพวกเราก็ตัดเบิ่ง
ใช่ ใช่ตอนนี้ก็เป็นแบบว่า
สกูปี้สีอะไรนอนสีดำเหรอ
ตอนนั้นสีดำ
โอ้
ใช่
ไปกับนัตตี้ไหมตอนนั้นไปไปกับใครวะ เซอร์ไพรส์สกูปี้กับใครนัตตี้ไหมคนถ่าย
เนี่ย
ที่อยู่ปั๊มบอทอน่ะที่ว่าครูเต้ยมาน่ะ
ใช่
ใช่ไหมเออ
ใช่ตอนนั้นโกหกแปลว่ามือปิดตาเลยแล้วก็บอกว่าเป็นรถ
ที่ว่าตัว
รถเนี่ยก่อนนะอันเป็นรถมอเตอร์ไซค์
ไอ้ดูซิเบียร์นี่สิโอ้โหดูสิ
สวยไหม
เลิศมากเลยอ่ะ
สวยไหมนี่จอใหญ่มากเลยนะ
ป๊าด
จอใหญ่มาก
ไฟมันงามเนาะไฟเนาะ
ไฟมันสวยกลางคืนยังสวยกลางคืน
เลิศมากขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับน้องสาวคนสวยกับรถสีขาวทำไมถึงเลือกสีขาวคะ
ขอบคุณค่ะ เพราะตอนแรกอะกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาสีดำไหมแต่พอดูเป็นวันรู้สึกว่าสีขาวมันตรงจริตเรา มัน
มันสว่างกว่าเนาะ
แม่มันสว่างมันดูแบบมันดูเป็นตัวเองมันดูไม่น่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่เพราะจริงๆแล้วเราก็เป็นสาวแบบขี้เบื่ออยู่ ใช
เออ่ เลิศมากโอเคนะครับก็ขอให้บางปางหาเงิน เยอะๆหาเยอะกว่าเดิมนะคะบินบ่อยๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ตั้งตั้งใจทำงานจริงๆก็คิดคิดเยอะอยู่นะก่อนจะออก
มือสองหรือมือหนึ่งนี่สวมทะเบียนไหมนี่
มือ เพิ่งไปออกศูนย์มาเมื่อวานเนาะ
อ๋อเหรอ
ขอร้อง
คันละกี่ล้านคันละห้าหกล้านแล้วเนี่ยรุ่นนี้น่ะ
คันละสี่ สี่ล้าน
ป๊าด
ใช่สี่ล้าน
สี่ล้านติฉันไม่ยังไม่เคยขี่รถแพงขนาดนี้เลย
คันเลี้ยงเราเท่าไหร่
สองสามแสนหนึ่ง สวมทะเบียน
เกินไปไหมเนี่ย
ไม่หรอกก็รู้สึกว่าแบบมันจะได้มีกำลังใจหา
ก็ดูสิว่าใหม่ไม่ใหม่ก็ดูสิ ยังไม่ได้แกะเลยนี่
เอาไว้พี่ชายเกียรติเลย
อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลยจ้า
อืม
รอไปติดฟิล์ม
อันนี้มีอันนี้ option
อันนี้จะ ใช่จะไม่ไปอันนี้ก็กด
โอ้ย
กดมาก็เป็นอย่างนี้ มันมีโหมดด้วยนะนี่
เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะยืมไปขี่สักบันหน่อยนะแบบว่า ไปรับฟงรับแฟนรับกุ๊กรับกิ๊ก
ลองไปเหยียบ ลอง ลองไปเหยียบอ่าโหมดสปอร์ตให้หน่อยสิ
เอออันนั้นสปอร์ตคือหมวดอะไร
วัน อันนี้โหมดสปอร์ต
ตัว S นี่เหรอ
ใช่อันนี้คือโหมด comfort ปกติโหมด eco ประหยัดน้ำมัน
นี่หมวดอะไร
อันนี้โหมดเราปรับเองได้หมดอี
นั่งอยู่ว่ายังได้ลบแดด
ดี บี ด้วยก็คือปรับปรับเองทุกอย่าง
อ๋อ
ใช่
เลิศ
มันก็เลิศอยู่ดี
อืม
ปรับสีเบาะเออปรับสีในรถได้ด้วยนะ
สีไฟเหรอ
อืมปรับ
อ๋อมันจะเป็น ambi ambient light
ใช่
โอเคเจอกันนะครับขอบคุณนะครับอวยพรนะครับปลอดภัย เอฟ ซี ใครเห็นคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาว่าแสดงความยินดีด้วยจ้า
ขอบคุณค่ะมีรถมีร่มเบนซ์ด้วยเหรอ
รถเบนซ์เหรอตาย
ร่มของเบนซ์